โครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ตามนโยบาย 1 ตำบล 1 โรงเรียนคุณภาพ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป้าหมายโครงการ เป็นที่ยอมรับของชุมชน มุ่งคนสู่การมีงานทำ เน้นย้ำการมีส่วนร่วม เชิงคุณภาพ 1. โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล มีความเข้มแข็งทางวิชาการ และมีความพร้อมในการพัฒนาด้านคุณธรรมจริยธรรม งานอาชีพ และสุขภาพอนามัย สามารถให้บริการทางการศึกษาแก่นักเรียนและชุมชน 2. นักเรียนในตำบลได้รับโอกาสการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา แก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคม สำหรับนักเรียนในท้องถิ่นชนบท 3. โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ส่งเสริมการมีส่วนร่วม ระหว่างโรงเรียน ชุมชน และหน่วยงานอื่น
ขยันนั่งอ่านนั่งเขียนมีทักษะชีวิต
เชิงปริมาณ โรงเรียนจากทุกตำบลในประเทศไทย ตำบลละ 1 โรงเรียน เพื่อเข้ารับการพัฒนาเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล หลักเกณฑ์การคัดเลือก เป็นโรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ที่มีความพร้อมเข้าร่วมพัฒนา เป็นโรงเรียนที่มีพื้นที่เพียงพอต่อการจัดการเรียนรู้ และกิจกรรมต่างๆ สามารถรองรับการเพิ่มจำนวนนักเรียนในอนาคตได้ เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่พื้นที่ที่เป็นศูนย์กลางของชุมชน การคมนาคม และการสื่อสารสะดวก เป็นโรงเรียนที่มีความเหมาะสม และเอื้อต่อการพัฒนาโรงเรียนให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ เป็นโรงเรียนที่ได้รับการยอมรับ และมีความสัมพันธ์ที่ดีกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและชุมชน เป็นโรงเรียนที่มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและชุมชน ยินดีให้ความร่วมมือ และการสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และการบริหารจัดการโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ชุมชน องค์การบริหารส่วนภูมิภาค และศึกษาธิการจังหวัด มีส่วนร่วมในการพิจารณาคัดเลือกกลั่นกรอง ผ่านกระบวนการประชาคม การพิจารณากลั่นกรองให้ความเห็นชอบ
ไว้ข้างหลัง
โรงเรียนพรหมรังษีได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลในปีพ.ศ. 2562 โดยตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลดีลัง อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขต 2 ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2502 เดิมชื่อโรงเรียนสายตีซอย 11 ต่อมาในปีพ.ศ. 2515 ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นโรงเรียนพรหมรังษี โรงเรียนพรหมรังษีมีเนื้อที่ 50 ไร่ อาคารเรียน 3 หลัง อาคารประกอบ 6 หลัง
คุณครูหนึ่งนักเรียนทั้งหญิงชายพัฒนาเมืองไทย ไปพร้อมๆกัน
มีข้าราชการครูและบุคลากรจำนวน 35 คน จำนวนนักเรียน 522 คน โรงเรียนพรหมรังษีเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยมีผู้บริหารซึ่งเป็นผู้มีวิสัยทัศน์อันกว้างไกล และเป็นนักพัฒนา
ที่มองเห็นนั้น
คือนายคำนึงเย็นจิต ผู้อำนวยการโรงเรียน
ชีวิตผู้คนหลากหลายผูกพันกันไว้ด้วยสามัคคี เรามีโรงเรียน
ปีพ.ศ. 2533 ได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทาน ปีพ.ศ. 2554 ได้รับการประเมินเป็นโรงเรียนในฝันรุ่นที่ 2 หรือโรงเรียนดีใกล้บ้าน ปีพ.ศ. 2562 เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล นอกจากนั้น โรงเรียนพรหมรังษียังเป็นโรงเรียนแกนนำจัดการเรียนรวม
ทักษะชีวิตคู่คุณธรรม พวกเรา
โรงเรียนพรหมรังษีเป็นศูนย์พัฒนาการเรียนการสอนภาษาอังกฤษระดับประถมศึกษาของอำเภอพัฒนานิคม หรือเรียกว่าศูนย์เพียร์ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน มุ่งพัฒนาผู้เรียนอ่านคล่อง คัดสวย มีคุณธรรม นำความรู้ ก้าวคู่เทคโนโลยี มีสุขถ้วนหน้า ชุมชนศรัทธา ปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คำขวัญ มีวินัย รักการเรียน เพียรทำดี สีประจำโรงเรียน ฟ้า เหลือง สัญลักษณ์ของโรงเรียน พระพรหม อัตลักษณ์ของโรงเรียน อ่านคล่อง คัดไทย ไหว้สวย เอกลักษณ์ ศีลเด่น เป็นงาน ชาญวิชา ปรัชญาของโรงเรียน สุวิชาโน ภวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ โรงเรียนพรหมรังษีมุ่งพัฒนาผู้เรียนซึ่งเป็นกำลังที่สำคัญของชาติ ตามเป้าหมายยุทธศาสตร์ จุดเน้นและมาตรฐานการศึกษา
เดินหน้า เพื่อพัฒนา ไปพร้อมกัน ให้สัญญา ทุกอย่างก้าว จะไม่ทิ้งใคร
ไว้ข้างหลัง
จัดการเรียนรู้บนพื้นฐานของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเตรียมความพร้อมของผู้เรียนทั้งด้านร่างกาย ความรู้และทักษะในการดำรงชีวิต โดยมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ
หนึ่งกำลังหนึ่งพลังความตั้งใจ หนึ่งคุณครูหนึ่งนักเรียนทั้งหญิงชายพัฒนาเมืองไทย
ซึ่งมีการบริหารงานทั้ง 4 ด้าน คือ การบริหารงานวิชาการ จัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้เกิดการพัฒนาทั้งด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ควบคู่กับการจัดกิจกรรม ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม การสร้างวินัยให้แก่ผู้เรียน นักเรียนโรงเรียนพรหมรังษีทุกคน สวดคาถาชินบัญชรหลังเคารพธงชาติทุกวัน และสวดมนต์ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรทุกวันศุกร์ กิจกรรมน้องเคารพพี่ เน้นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ทั้งในกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีสารสนเทศ และทักษะในการดำเนินชีวิตมาใช้เป็นการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีการจัดกิจกรรม Active Learning โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณและวิทยากรจากบริษัทเบทาโกร นักเรียนได้ฝึกอาชีพจากประสบการณ์จริง โดยการเลี้ยงไก่ไข่ ปลูกผักสวนครัว ทำน้ำยาล้างจาน มีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างคุณค่าทางด้านกีฬา ดนตรี ศิลปะ ทั้งในและนอกสถานที่
ได้เรียนรู้อย่างเท่าเทียมกัน
โรงเรียนมีการสนับสนุนและส่งเสริมให้นักเรียนและครูใช้เทคโนโลยีในการเรียนการสอน จึงจัดให้มีการแข่งขันกีฬา e-sport โดยจัดให้มีการแข่งขันทั้งภายในโรงเรียนและระหว่างโรงเรียนภายในอำเภอพัฒนานิคม สร้างจิตสำนึกให้ผู้เรียนมีการอนุรักษ์ความเป็นไทย ศิลปะวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี มีโครงการแลกเปลี่ยนนักเรียนกับประเทศอินโดนีเซีย เพื่อให้นักเรียนมีทักษะและประสบการณ์ในการสื่อสารและเรียนรู้ชีวิต นอกเหนือจากการเรียนในห้องเรียน นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีศูนย์เรียนรู้เพื่อเพิ่มพูนทักษะให้กับผู้เรียนที่สำคัญอีก 3 ศูนย์ คือ 1. ศูนย์การเรียนรู้พลังงานทางเลือก โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค อำเภอพัฒนานิคม
ไปพร้อมๆกัน
2. ศูนย์การเรียนรู้ต่อยาง ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากบริษัทเบทาโกร เพื่อการเรียนรู้และบริการชุมชน 3. ศูนย์เรียนรู้วิสาหกิจชุมชนโคนมและโคเนื้อของเยาวชน
ด้วยการศึกษาผ่านการรู้
การบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนพรหมรังษีมีการจัดทำแผนกลยุทธ์เพื่อพัฒนาจัดการศึกษา ดำเนินการบริหารการเงินการบัญชีอย่างเป็นระบบถูกต้อง เป็นปัจจุบัน โปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้ อีกทั้งยังมีการจัดหางบประมาณในการระดมทรัพยากร สรรพกำลังจากทุกส่วน มาใช้ในการบริหารจัดการศึกษาได้อย่างเหมาะสม
สิ่งเล็กๆพัฒนาชาติมีโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล หนึ่งชุมชน
การบริหารงานบุคลากร ส่งเสริมให้ครูและบุคลากร มีการพัฒนาตนเองโดยวิธีที่หลากหลาย เช่น การศึกษาดูงาน การอบรมสัมมนา ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ส่งผลให้ครูและบุคลากรสามารถพัฒนากระบวนการจัดการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตลอดจนมีการสร้างขวัญกำลังใจ โดยมอบของขวัญและอวยพรวันเกิดให้แก่ครูและบุคลากรอย่างสม่ำเสมอ
นักเรียนทั้งหญิงชายพัฒนาเมืองไทย ไปพร้อมๆกัน
การบริหารงานทั่วไป นายคำนึงเย็นจิต ผู้อำนวยการโรงเรียนพรหมรังษี มุ่งเน้นการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม มีการกระจายอำนาจ เปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการศึกษา ได้เข้ามามีส่วนคิดตัดสินใจ ร่วมวางแผนร่วมทำงาน เพื่อให้เกิดความรับผิดชอบ และสร้างการมีส่วนร่วมต่อการจัดการศึกษาทั้งยังจัดทำระบบข้อมูลสารสนเทศ ระบบงานธุรการ ระบบการบริหารพัฒนาองค์กร มีการพัฒนาภูมิทัศน์ของโรงเรียน โดยจัดสิ่งแวดล้อม และปรับปรุงให้สวยงาม สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัยเพื่อเสริมสร้างบรรยากาศ และเอื้อต่อการเรียนรู้ โดยได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชนเป็นอย่างดี ผลจากการทุ่มเทแรงกายแรงใจจากทุกฝ่าย ผู้บริหาร ครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ทำให้โรงเรียนพรหมรังษี สามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีคุณภาพ และมีประสิทธิภาพ ก่อให้เกิดคุณค่าและคุณประโยชน์ แก่การพัฒนาการศึกษา จนได้รับการยอมรับจากผู้ปกครองและชุมชนเป็นอย่างดี เป็นความหวังที่จะผลิตเยาวชน ให้เป็นที่ยอมรับและศรัทธาในผลผลิตของโรงเรียนพรหมรังษีอย่างยั่งยืนตลอดไป
ตำบลหนึ่งโรงเรียน หนึ่งกำลังหนึ่งพ
และความตั้งใจ หนึ่งคุณครูหนึ่งนักเรียนทั้งหญิงชายพัฒนาเมืองไทย ไปพร้อมๆกัน
กิจกรรมการสวดมนต์ทุกเช้าหลังเคารพธงชาติ และสวดมนต์ประจำสัปดาห์ การสวดมนต์คาถาชินบัญชรในทุกๆเช้า เด็กทุกคนสวดได้และสวดเป็น พระคาถานี้เป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์ตกทอดมาจากลังกา ท่านเจ้าประคุณสมเด็จค้นพบในคัมภีร์โบราณ และได้ดัดแปลงแต่งเติมให้ดีขึ้น เป็นเอกลักษณ์พิเศษ ผู้ใดสวดภาวนาพระคาถานี้เป็นประจำสม่ำเสมอ จะทำให้เกิดความเป็นสิริมงคลให้แก่ตนเอง ส่วนการสวดมนต์ในวันศุกร์ระดับชั้นประถมศึกษา สวดมนต์สรพัญญะ ระดับชั้นมัธยมศึกษา สวดมนต์สรพัญญะ และบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร อานิสงส์การสวดมนต์ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เป็นปฐมเทศนาการแรกที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่พระปัญจวัคคีย์ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร มีเนื้อหาแสดงถึงการปฏิเสธส่วนที่สุดสองอย่าง และเสนอแนวทางการดำเนินชีวิตโดยทางสายกลาง อันเป็นแนวทางใหม่ให้มนุษย์ มีเนื้อหาแสดงถึงขั้นตอน และแนวทางในการปฏิบัติ เพื่อบรรลุถึงอริยสัจสี่ คืออริยมรรคมีองค์8 โดยเริ่มจากการทำความเห็นให้ถูกทางสายกลางก่อน เพื่อดำเนินตามขั้นตอน การปฏิบัติรู้ เพื่อละทุกข์ทั้งปวง เพื่อความดับทุกข์ อันได้แก่นิพพาน ซึ่งเป็นจุดหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนา ด้านกีฬาของโรงเรียน ฝึกซ้อมโดยครูผู้ชำนาญการแข่งขันฟุตบอล ซึ่งได้เข้าร่วมการแข่งขันรายการต่างๆ
ตึกสูงใหญ่ดูสร้างสรรค์ที่มองเห็นนั้นสร้างจากเม็ดทราย ชีวิตผู้คนหลากหลายผูกพันกัน
ได้รับรางวัลชนะเลิศฟุตบอล 5 คน จากโครงการส่งเสริมพละศึกษา กีฬา นันทนาการและสุขภาพ อำเภอพัฒนานิคม ปี 2563 รองชนะเลิศอันดับ 1 การแข่งขันกีฬาเด็กเยาวชนนักเรียนในท้องถิ่นจังหวัดลพบุรี อบจ.ลพบุรีเกม ครั้งที่ 3 ประจำปี 2560 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 การแข่งขันกีฬานักเรียนจังหวัดลพบุรี อบจ.ลพบุรีเกม ครั้งที่ 4 ประจำปี 2561 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 การแข่งขันกีฬานักเรียนจังหวัดลพบุรี อบจ.ลพบุรีเกมครั้งที่ 3 2560
ไว้ข้างหลัง
โครงการโคกหนองนา โคกหนองนาโมเดล เป็นโมเดลต้นแบบที่สถาบันเศรษฐกิจพอเพียง และมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติ ได้น้อมนำพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 ในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ มาใช้ในการบริหารจัดการน้ำ และพื้นที่ทำการเกษตร โดยมุ่งหวังที่จะสร้างจุดเปลี่ยนให้กับชุมชน โรงเรียนพรหมรังษีได้น้อมนำแนวพระราชดำรัสมาปรับใช้ในพื้นที่ด้านหลังโรงเรียน ปรับปรุงพื้นที่ เพิ่มพันธุ์ไม้ต่างๆ และพืชผักสวนครัว เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน และใช้ประโยชน์ในภายภาคหน้าต่อไป โดยความร่วมมือจากครูบุคลากร นักเรียน ผู้ปกครองและชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในโครงการ
สิ่งเล็กๆพัฒนาชาติมีโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล หนึ่งชุมชนหนึ่งตำบลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งกำลังหนึ่งพลังความตั้งใจ หนึ่งคุณครูหนึ่งนักเรียนทั้งหญิงชายพัฒนาเมืองไทย ไปพร้อมๆกัน
โรงเรียนเป็นองค์กรทางการศึกษาที่สำคัญที่สุดในการพัฒนาคุณภาพนักเรียน แนวคิดในการพัฒนาคุณภาพนักเรียน จึงเป็นความสำคัญที่สุดในการปฏิบัติงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาโรงเรียนในท้องถิ่น ชนบท โรงเรียนที่ได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมการพัฒนาโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล จึงเปรียบเสมือนการได้รับโอกาส การยกย่องเชิดชูเกียรติยศ และความรุ่งโรจน์ที่จะมุ่งเน้นการพัฒนาให้เป็นหนึ่งในระดับตำบล มีความเข้มแข็ง และมีความพร้อมในการบริหารทางการศึกษา ตามนโยบาย 1 ตำบล 1 โรงเรียนคุณภาพ โดยจะได้รับการส่งเสริมความร่วมมือ และสร้างการมีส่วนร่วมในการบริหาร การจัดการสถานศึกษาของภาคีเครือข่าย ที่เปรียบเสมือนดาว 5 ดวง ซึ่งเป็นตัวแทนของเอกชน บ้าน วัด รัฐ โรงเรียน ทั้งนี้เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพ ตลอดจนมีความรู้ความสามารถ ตรงกับความต้องการ และทิศทางในการพัฒนาประเทศ อันจะเป็นการเตรียมความพร้อมในการวางรากฐานของประเทศไทย ให้มีความมั่นคง ที่จะก้าวสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน
กำลังหนึ่งพลังความตั้งใจ หนึ่งคุณครูหนึ่งนักเรียนทั้งหญิงชายพัฒนาเมืองไทย ไปพร้อมๆกัน